คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยฟังนิทานหรือเรื่องเล่าของหนูน้อยหมวกแดงกันมาบ้างไหมนิทานเรื่องนี้เนี่ยถูกทำออกมาหลายเวอร์ชั่นเลยนะ แต่ว่าเวอร์ชัน original เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่เธอได้รับภารกิจจากคุณแม่ของเธอนะให้นำขนมปังไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วยอยู่นะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้สวม hood สีแดงในการเดินทางครั้งนั้นนะแล้วในระหว่างเดินทางเนี่ยเธอก็ไปพบกับหมาป่าตัวหนึ่งซึ่งมันเนี่ยก็ได้ปลอมตัวมาแอบคุยกับหนูน้อยหมวกแดงนะครับจนในที่สุดมันก็ได้ทราบว่าหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยกำลังเดินทางไปหาคุณยายเว้ยซึ่งเจ้าหมาป่าเนี่ยก็หลอกถามนะว่าบ้านคุณยายอยู่ที่ไหนนะครับด้วยความไร้เดียงสาของเด็กน้อยเนี่ยไอ้เจ้าหมาป่าจึงได้รู้ที่อยู่ของคุณยายนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าหมาป่าก็ได้แอบไปบ้านคุณยายตัดหน้าหนูน้อยหมวกแดงนะแล้วพอไปถึงเนี่ยไอ้เจ้าหมาป่าตัวนั้นมันก็จับคุณยายกินอย่างอร็ดอร่อยนะแล้วพอกินคุณยายเสร็จแล้วเนี่ยไอ้เจ้าหมาป่ามันก็ได้ปลอมตัวเป็นคุณยายของหนูน้อยหมวกแดงแล้วนอนรอหนูน้อยหมวกแดงให้มาหานะครับซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยหนูน้อยหมวกแดงก็มาถึงนะมาทำหน้าที่หลานที่ดีแต่ไม่รู้เลยว่าคุณยายที่อยู่ตรงหน้านั้นมันคือหมาป่าแต่นับว่ายังโชคดีนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นก็มีนายพรานคนหนึ่งผ่านมาเจอเข้านะครับซึ่งทางนายพรานเนี่ยก็ได้จัดการเจ้าหมาป่าตัวนั้นแล้วช่วยคุณยายออกมาจากท้องของหมาป่านะซึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าหมาป่าเนี่ยจบชีวิตลงด้วยนั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็คือนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงฉบับ original นะและถามว่าทำไมผมต้องมาเล่านิทานหนูน้อยหมวกแดงด้วยใช่ไหมนั่นก็เพราะว่านี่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 นะครับโอ้โหสืบเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ลงไปนะก็มีน้องๆแนะนำซีรีส์ถัดไปกันมาอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเนื้อหาของเราในวันนี้เนี่ยก็มาจากคลิปนี้เลย Little Red Riding Hood วงเล็บ Analog Horror จากช่อง Foxy Mations เช่นเคยนะครับจะว่าด้วยเรื่องราวของหนูน้อยหมวกแดงในฉบับสุดหลอนนะซึ่งมันก็หลอนจริงๆนะครับหลอนพอๆกับ The Three Little Pigs เลยนะแถมเนื้อหาของหนูน้อยหมวกแดงฉบับนี้เนี่ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกันนะกับ The Three Little Pigs นะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะมันมีคำว่าวงเล็บ Analog Horror อยู่เว้ยซึ่งหากใครเนี่ยที่ไม่ชอบความน่ากลัวน่ากลัวนะครับก็กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันมีแต่ความน่ากลัว เฮ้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  กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบ้านน้อยกลางป่าใหญ่นี่ลูกรักแม่มีข่าวร้ายจะบอกเกี่ยวกับคุณยายของลูกอะนะตอนนี้เนี่ยคุณยายของลูกกำลังป่วยหนักและเธอต้องการให้ลูกเนี่ยนำตะกร้าขนมไปเยี่ยมเธอซะหน่อยนะและใช่แล้วครับผู้หญิงผมเหลืองคนนี้เนี่ยเธอก็คือคุณแม่ของหนูน้อยหมวกแดงนะครับโอ้ไม่นะคุณยายป่วยเหรอแล้วหนูต้องไปหาคุณยายพร้อมกับตะกร้าขนมเวลานี้เนี่ยนะ ซึ่งเกิดในฉากแรกก่อนหน้านี้เนี่ยหากเราสังเกตดีๆนะเวลาณตอนนี้เนี่ยที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังคุยกับคุณแม่มันเป็นเวลากลางคืนเว้ยเพราะว่าเราจะได้เห็นกับพระจันทร์ยิ้มนะครับที่กำลังยิ้มให้กับคนดูอยู่นะซึ่งแม่ของหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยอยากให้ลูกไปเยี่ยมคุณยายตอนกลางคืนเว้ยเปิดเรื่องมาเนี่ยก็เริ่มแปลกๆแล้วนะไม่มีพ่อแม่ที่ไหนหรอกครับที่อยากให้ลูกตัวเองออกจากบ้านในเวลากลางคืนใช่ไหมแล้วจากนั้นนะครับจากหน้าตาของหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยก็ดูช็อกเป็นอย่างมากเลยนะที่แม่ของตัวเองส่งตัวเองออกจากบ้านในเวลากลางคืนแบบนี้นะครับนั่นนะสิลูกแม่เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณยายต้องการเจอลูกมากๆเลยนะอาการเธอแย่มากจริงๆได้ค่ะแม่หนูจะออกไปหาคุณยายเองแล้วไหนล่ะคะตะกร้าขนมนั่นไงลูกตะกร้าอยู่บนโต๊ะเลยลูกหยิบไปได้เลยนะและในฉากนี้เองครับด้วยความไร้เดียงสาของหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยเธอจึงได้ตอบตกลงรับภารกิจมาจากคุณแม่นะหยิบตะกร้าขนมนะครับเตรียมออกเดินทางไปหาคุณยายที่กำลังป่วยอยู่นะครับซึ่งก่อนเธอออกไปเนี่ยคุณแม่ก็ได้เตือนอะไรบางอย่างกับเธอนะครับว่าระวังตัวนะลูกและที่สำคัญห้ามคุยกับคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาดซึ่งทางหนูน้อยหมวกแดงที่ได้ยินคำเตือนจากแม่ไปเนี่ยก็ได้ตอบตกลงนะครับได้ค่ะแม่แล้วจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้หิ้วตะกร้าขนมแล้วเดินออกจากบ้านไปนะแล้วหลังจากนั้นนะครับพอหนูน้อยหมวกแดงเดินออกมาจากบ้านแล้วเนี่ยเธอถึงกับช็อกเลยนะเพราะว่าข้างนอกนี้มันมืดเป็นอย่างมากเลยโอ้ my god ข้างนอกนี่มันมืดมากเลยนะแต่ไม่เป็นไรฉันมีไฟฉายมาด้วยซึ่งทางหนูน้อยหมวกแดงที่กลัวความมืดเนี่ยเธอก็ได้หยิบไฟฉายขึ้นมาส่องนะครับดีละฉันต้องรีบแล้วก่อนที่คุณยายจะเป็นอะไรไปแล้วพอทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับหนูน้อยหมวกแดงก็เริ่มออกเดินทางทันทีนะเดินไปตามป่ามืดๆพร้อมกับไฟฉายหนึ่งกระบอกนะครับในฉากนี้เนี่ยก็แอบสงสารหนูน้อยหมวกแดงเหมือนกันนะต้องมาเดินในป่ามืดๆเพียงลำพังนะครับแล้วจากนั้นนะครับพอเดินทางไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเธอก็ไปเจอกับอะไรบางอย่างเข้าเวนี่มันอะไรกันซากสัตว์อย่างนั้นเหรอและใช่แล้วครับสิ่งที่เธอไปเจอเนี่ยก็คือซากสัตว์ตัวต่างๆนะซึ่งมีหลายตัวเลยนะครับมองซ้ายมองขวาก็เจอนะครับผมจนตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือซากของกระต่ายที่น่าจะตุยไปแล้วนะดวงตาเนี่ยถลนเลยโอ้โหขนลุกว่ะแต่ว่าทันใดนั้นเองนะครับร่างของกระต่ายตัวนั้นมันก็ได้พูดอะไรบางอย่างออกมาเว้ยเขาทำสำเร็จสินะหนูน้อยเธอต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้ไวที่สุดไปเดี๋ยวนี้แล้วจากคำพูดของพี่กระต่ายนะครับดูเหมือนว่าพี่แกเนี่ยกำลังจะเตือนอะไรบางอย่างให้กับหนูน้อยหมวกแดงได้รับทราบนะครับซึ่งคุณผู้ชมยังจำคำเตือนของคุณแม่ได้ไหมว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาดแต่ว่าจากนั้นไม่นานเนี่ยข้างหลังของหนูน้อยหมวกแดงนะไอ้เจ้าหมาป่าตัวนี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเว้ยสวัสดีหนูน้อยหนูมาทำอะไรในป่าในเวลาแบบนี้เหรอ แล้วจากเสียงของเจ้าหมาป่านะครับหนูน้อยหมวกแดงที่ได้ยินไปเนี่ยก็ตกใจนะจึงได้ตะโกนถามไปนะครับว่านั่นใครกันแน่ซึ่งไอ้เจ้าหมาป่านะครับก็ตอบกลับไปนะว่าฉันก็แค่หมาป่าตัวหนึ่งแล้วเธอล่ะแม่หนูกำลังจะไปไหนเหรอแล้วทันใดนั่นเองนะครับหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยก็ได้นึกถึงคำเตือนของแม่ของเธอนะจึงได้บอกกับเจ้าหมาป่าไปนะครับว่าแม่หนูบอกว่าห้ามพูดกับคนแปลกหน้าแต่ถึงอย่างนั้นนะครับด้วยเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าหมาป่านะมันจึงได้บอกกับหนูน้อยหมวกแดงไปนะครับเอาน่าหนูสามารถไว้ใจฉันได้นะฉันจะเป็นเพื่อนให้กับหนูเองเอาละตอนนี้บอกฉันหน่อยสิว่าหนูกำลังจะไปไหน ซึ่งในขณะที่เจ้าหมาป่าเนี่ยกำลังถามหนูน้อยหมวกแดงว่าเธอกำลังจะเดินทางไปไหนใช่ไหมหน้าตาของมันเนี่ยก็เริ่มชั่วร้ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับและด้วยความไร้เดียงสาอีกแล้วนะของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับเธอจึงได้ลืมตัวและฝืนคำเตือนของแม่เธอนะเธอได้บอกกับเจ้าหมาป่าไปนะครับว่าอ๋อตอนนี้เหรอหนูกำลังเดินทางไปหาคุณยายนะคะเพราะว่าคุณยายเนี่ยป่วยและคุณยายต้องการเจอหนูแล้วหลังจากนั้นนะครับพอเจ้าหมาป่าได้ยินนะว่าหนูน้อยหมวกแดงกำลังเดินทางไปหาคุณยายเนี่ยมันจึงได้บอกกับหนูน้อยหมวกแดงโอ้งั้นเหรอขอบใจมากนะที่บอกฉันแล้วพบกันใหม่ฉันจะดูแลยายให้เองเชื่อฉันสิเชื่อฉันและใช่แล้วครับพอเจ้าหมาป่ารู้ว่าหนูน้อยหมวกแดงกำลังจะเดินทางไปหาคุณยายเนี่ยมันจึงได้รีบชิ่งออกมาแล้วรีบเดินทางไปยังบ้านของคุณยายอย่างรวดเร็วจนในที่สุดนะครับไอ้เจ้าหมาป่ามันก็เดินทางมาถึงที่หน้าบ้านของคุณยายนะครับก๊อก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 มีเสียงใครบางคนเคาะประตูบ้านของคุณยายณขณะนั้นนะซึ่งทางคุณยายที่ได้ยินเนี่ยก็เดินมาดูนะครับพร้อมกับบ่นในใจไปด้วยนะครับว่านี่มันเวลาไหนแล้วยังมีคนมาเคาะประตูบ้านอีกเหรอใครกันมาเคาะประตูบ้านฉันดึกดึกเดินเดินป่านี้เอ๊ะหรือว่าจะเป็นหลานสาวของฉันที่กำลังเอาขนมมาให้ฉันแน่เลยแล้วจากนั้นนะครับคุณยายก็เดินไปที่หน้าประตูนะพร้อมกับถามอะไรบางอย่างกับคนข้างนอกนะครับนั่นใครกันน่ะนี่หนูเองหลานสาวของคุณยายไงแล้วด้วยความดีใจนะครับที่กำลังจะได้เจอหลานสาวเนี่ยเธอจึงได้รีบเปิดประตูอย่างรวดเร็วนะแต่หารู้ไหมนะครับว่าคนที่อยู่หลังประตูนั้นมันคือเจ้าหมาป่าผู้ชั่วร้ายนะซึ่งเจ้าหมาป่าเนี่ยก็ได้ทักทายไปนะครับว่าสวัสดีแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยไอ้เจ้าหมาป่ามันก็ได้กระโจนเข้าใส่คุณยายถึงแม้ว่าคุณยายเนี่ยจะบอกมันว่าอย่าเข้ามาก็ตามนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยไอ้เจ้าหมาป่ามันก็ไม่ฟังนะเข้ามาจัดการคุณยายจนหมดลมหายใจนะครับแต่ก่อนที่คุณยายจะถูกเจ้าหมาป่าจัดการลงไปเนี่ยมันก็มีประโยคข้อความประโยคหนึ่งนะที่แสดงขึ้นมานะครับว่า he will find you เขา จะหาแกจนเจอแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ตัดไปที่ทางฝั่งของหนูน้อยหมวกแดงนะที่ตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังรีบเดินไปหาคุณยายของเธออยู่นะครับพร้อมกับไฟฉายในมือของเธอหนึ่งกระบอกนะซึ่งในขณะเดียวกันนั้นหนูน้อยหมวกแดงก็ได้บ่นกับตัวเองนะครับว่าเอาล่ะหนูต้องรีบไปแล้วก่อนจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณยายจะว่าไปหมาป่าตัวนั้นน่ากลัวมากจริงๆไม่รู้ว่าตอนนี้เขาหายไปไหนกันนะแล้วจากนั้นนะครับขณะที่เธอกำลังเดินทางอยู่ใช่ไหมเธอก็สัมผัสได้ถึงอะไรแปลกๆนะครับก่อนที่ในฉากถัดไปนั้นไอ้เจ้าหมาป่ามันจะโผล่ไปอยู่ข้างหลังของหนูน้อยหมวกแดงนะซึ่งขณะนั้นเนี่ยหนูน้อยหมวกแดงก็เริ่มสติหลุดแล้วหายใจถี่ขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนที่เธอเนี่ยจะได้หันไฟฉายแล้วไปเจอหน้าของเจ้าหมาป่าเข้าพอดีครับแล้วหน้าขณะนั้นนะครับก็มีตัวหนังสือซึ่งเป็นคำพูดของใครบางคนเนี่ยปรากฏขึ้นมานะว่าอย่ารีบร้อนไปเลยเจ้าหนูทุกอย่างได้เกิดขึ้นแล้วไม่มีทางรอดสำหรับเธอแล้วซึ่งในฉากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นฉากที่เกิดในจิตใต้สำนึกอะไรประมาณนั้นนะครับก่อนที่ฉากถัดไปเนี่ยในที่สุดนะครับหนูน้อยหมวกแดงก็เดินทางมาถึงบ้านคุณยายของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยก็ได้พูดออกมานะครับว่าเอาละในที่สุดหนูก็มาถึงบ้านของคุณยายสักทีและตอนนี้หนูจะได้แอบซ่อนเจ้าหมาป่าในบ้านกับคุณยายแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมประตูบ้านคุณยายเปิดทิ้งไว้แบบนี้ล่ะแล้วจากนั้นนะครับหนูน้อยหมวกแดงก็เดินเข้าไปในบ้านนะพร้อมกับส่องไฟฉายไปรอบๆนะครับเพราะว่าไฟในบ้านคุณยายเนี่ยถูกเจ้าหมาป่าดับเอาไว้นะครับอะไรกันเนี่ยทำไมบ้านของคุณยายมืดจังแล้วคุณยายไปไหนกันนะแล้วหลังจากที่หนูน้อยหมวกแดงเนี่ยเธอกวาดแสงไฟไปมารอบๆบ้านนะครับจนในที่สุดเนี่ยเธอก็ไปเจอหน้าต่างบานหนึ่งใช่ไหมซึ่งหลังหน้าต่างบานนั้นมันก็มีเจ้าหมาป่าแอบมองเธออยู่ภายนอกซึ่งทางหนูน้อยหมวกแดงเธอเลยตั้งใจจะหาที่หลบซ่อนนะครับก่อนที่สิ่งนั้นจะหาตัวเธอพบนะเอาละทำไงดีฉันต้องซ่อนตัวก่อนแล้วก่อนที่สิ่งนั้นมันจะหาฉันเจอฉันหวังว่าคุณยายจะอยู่หลังประตูบานนี้นะแล้วจากนั้นนะครับหนูน้อยหมวกแดงที่กำลังหาที่ซ่อนเนี่ยก็หวังว่าพอเปิดประตูเข้าไปจะเจอคุณยายของเธอแอบหมาป่าอยู่ในห้องนั้นเช่นกันใช่ไหมแล้วพอหนูน้อยหมวกแดงเปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ยเธอก็ได้ร้องเรียกหาคุณยายนะครับคุณยายคุณยายอยู่ไหนคะหนูเอาขนมที่คุณยายชอบมาแล้วนะคุณยายอยู่ไหนคะแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยก็เหมือนจะเจอคุณยายของเธอแล้วนะแต่ว่าคุณยายของเธอเนี่ยก็มีท่าทีแปลกๆนะครับจนในท้ายที่สุดเนี่ยหนูน้อยหมวกแดงจึงได้พบความจริงนะว่าคุณยายของเธอนั้นได้จากเธอไปแล้วนะครับด้วยฝีมือของเจ้าหมาป่าผู้ชั่วร้ายที่แอบอยู่ข้างหลังร่างของคุณยาย พร้อมกับมีตัวหนังสือนะครับขึ้นมากลางหน้าจอซ้ำๆนะว่า you cannot escape ว่าเธอไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้วเธอหนีไปไม่ได้เธอหนีไปไม่ได้แล้วเธอหนีไม่ได้อีกแล้วเธอหนีไปไม่ได้อีกแล้วจนในที่สุดนะครับหนูน้อยหมวกแดงก็ถูกเจ้าหมาป่าตัวนั้นจัดการปาดแป้ลงไปนะครับแล้วในขณะที่เธอกำลังหมดลมหายใจนั้นผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยคคำพูดสุดท้ายของหนูน้อยหมวกแดงนะครับว่า you cannot hide from him mom แม่แม่ซ่อนตัวจากเขาไม่ได้หรอกนะแม่ he will find you เขาจะหาแม่จนเจอแล้วจากนั้นนะครับในฉากสุดท้ายเนี่ยภาพจะตัดไปที่แม่ของหนูน้อยหมวกแดงนะซึ่งในฉากนี้นะครับข้างนอกหน้าต่างนั้นไอ้เจ้าหมาป่าเนี่ยมันก็ได้โผล่หน้าเข้ามานะซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณแม่ของหนูน้อยหมวกแดงก็น่าจะไม่รอดเช่นกันนะครับแล้วจากนั้น Analog Horror เวอร์ชันหนูน้อยหมวกแดงก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับหนูน้อยหมวกแดงเวอร์ชั่น horror นะครับเรียกได้ว่าตายทั้งครอบครัวนะครับซึ่งมันยังมีภาคต่ออีกภาคหนึ่งนะครับก่อนจะไปถึงภาคของลูกหมูสามตัวถ้ายังไงเนี่ยหากอยากดูตอนต่อไปกันอีกนะครับก็เม้นบอกผมไว้ใต้คลิปหน่อยละกันนะส่วนในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าตอนไหนน่ากลัวกว่ากันระหว่างตอนของลูกหมูสามตัวหรือตอนของหนูน้อยหมวกแดงก็พิมพ์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ได้เลยนะอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าชอบตอนไหนมากกว่ากันส่วนในวันนี้เนี่ยผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า <laughs>